รวย รวย เอามะม่วงไป อันนี้ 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 แม่ น่ารักน่าชัง ตรงนี้ไม่ถึง ตรงนี้ไม่ถึง เฮ้ย เอามะม่วงกันเลยพวกเรา ไปเอามะม่วงกันเลย เจ้าของไม่เห็นหรอก ประตูเปิดอยู่เหมือนเดิม อี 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 เอ้า เก็บแล้ว เก็บแล้ว นี่ ต่อไป ลายต่อไป ลายต่อไป ต้องไปทำที่สอยละ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้ขโมย แค่หยิบเอาเฉยๆ เฮ้ย บึงแน่ นวด ย้อย ทำไมไม่เก็บ ย้อย ทำไมไม่เก็บ อ้าว เน่า เสียดายจุง เน่า เออ ลง ไปเที่ยวตรงนั้นอีกแล้ว ไม่ตามหรอก เสียดาย